พ่อครับ ผมสัญญาว่า ผมจะดูแลพ่อตลอดไป
ครับพ่อ
ฮัลโหล วินเหรอ เย็นนี้ลูกจะกลับบ้านไหมเนี่ย
ผมไม่ว่างหรอกพ่อ เดี๋ยวเย็นนี้ก็มีนัดคุยงานกับลูกค้าอีก ช่วงนี้ผมยุ่งๆอ่ะ
อ๋ออย่าทำงานหนักนะ พ่อเป็นห่วง
พ่อไม่ต้องห่วงผมหรอกนะ พ่อของตัวเองเถอะ อ๋อพ่อเงินเดือนนี้ผมโอนไปให้แล้วนะ ถ้าพ่ออยากได้อะไรเพิ่มก็บอกผมล่ะ แค่นี้นะพ่อผมยุ่งมาก
ฮัลโหล วินเหรอ โอ้ครับครับครับผมขอโทษนะครับผมต่อสายผิดนะครับ ครับครับขอโทษนะครับสวัสดีครับ ฮัลโหล วินเหรอ
มีอะไรครับพ่อ ผมไม่มีเวลานะครับ เมื่อเช้าพ่อก็โทรไปแล้ว มีอะไรอีกครับ
คือพ่อแค่อยากบอกว่า ช่วงนี้พ่อรู้สึกแปลกๆเหมือนกับว่า
ไม่สบายเหรอ แล้วพ่อทำไมไม่หาหมอแล้วครับ เงินผมก็ให้ไปทุกเดือนแล้ว หรือว่าพ่อจะเอาเพิ่มครับ
เปล่า วินพ่อแค่
เอาเป็นว่า พ่อจะทำอะไรก็ทำไปเลยนะครับ ถ้าเงินไม่พอค่อยมาบอกผม ผมไม่มาจะพาพ่อไปหาหมอนะครับ แค่นี้ครับ
เออลืมกินยาอีกแล้วเนาะ เอามากินข้าวกันกินข้าวกันเลยยังเออ เอามากินข้าวมากินข้าว อ่ะ กินจะไม่รู้ไปก่อนเลยเอากินเยอะๆกินดีๆวันนี้มาแล้วไปกินแล้วลงเลยมานี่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  จะไปไหนนะ ไปอังกฤษเชียวเหรอ ไปทำไมไกลจังเลย โอ้พ่อเข้าใจว่าไปเรื่องงาน แต่ต้องรีบกลับนะ ได้ พ่อจะรอ
เดี๋ยวพ่อ
มาพบใครเหรือหนู
นี่วินลูกพ่อไงครับ
โอ้คงจะมาผิดแล้วล่ะหนู ลูกลุงไปอังกฤษพรุ่งนี้ถึงจะกลับมา
พ่อเป็นเลยครับเดี๋ยววินพาพ่อไปหาหมอ
โอ้ยไปไม่ไปลุงจะอยู่รอลูก
ครับ ครับ สวัสดีครับ พ่อผมเป็นอะไรครับหมอ พ่อคุณเป็นโรคความจำเสื่อมนะครับ แล้วพ่อผมจะหายไหมครับหมอ สามารถทานยาเพื่อชะลอการสูญเสียความทรงจำได้ แต่ไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้นะครับ จริงเหรอครับหมอ คุณดูแลท่านให้ดีนะครับ
ร้องไห้ทำไมหนู ร้องไห้ทำไมไม่ต้องร้องหนู เป็นอะไรร้องไห้ทำไมล่ะหนูฮะแต่เดี๋ยวลุงจะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวนะไม่ต้องร้องนะไม่ต้องร้อง